เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Many Age Boy นะครับ กับเกม Brawlhalla นะฮะ ตอนนี้นะครับเราเข้าเกมนี้มาเพื่ออะไรล่ะฮะ รู้ไหม เพื่อฆ่าเวลายังไงล่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ ก็เนื่องจากเรากำลังรอนะครับเกมResident Evil Village นะครับ ออกในเดือนหน้าพฤษภานะครับ วันที่ 5 รู้สึกจะวันที่ 5 นะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอซีรีส์นั้นนะครับ จริงๆจังๆเนาะตอนนี้ก็หาเกมเล่นฆ่าเวลาไปก่อนนะฮะ เกมนี้ก็Brawlhalla นะครับ เป็นเกมเล่น multiplayer นะฮะ ต่อสู้กันสนุกๆนะครับ ใครตกก็เสียแต้มนะฮะ โอเค ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ มา เดี๋ยวจะเล่นในโหมดออนไลน์นะ Free for all โอเค มาฮะ วันนี้ตัวที่เราจะเรียกคือแคสเปียนนะครับ แคสเปียนพ่อหนุ่มเจ้าเสน่ห์ จริงๆเกมนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก <laughs> อาศัยมั่วใส่มั่ว นี่ยังไงล่ะเราไม่ค่อยเก่ง มาดิมาดิ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงมาฮะ ที่เราเจอก็มีเฟดนะฮะออเรียนแล้วก็ฮัตโตรินะครับไอตัวที่น่ากลัวนะคือออเรียนนะฮะ ไอพวกที่ใช้มันจะมีอาวุธที่เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นยานหอกอะไรเงี้ย น่ากลัวพวกเนี้ย เนี่ยมันมาเนี่ยไอออเรียนเห็นไหมไอตัวสีขาวเนี่ยมันได้อาวุธยานหอกแล้ว เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยมันพุ่งอย่างเดียวเลย เฮ้ยเดี๋ยวสิ มาแล้ว มาปรณะ เอ้ยแน่ยิงไป อุ้ย พระเจ้า เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยไม่โดน เฉยเลย เอาแล้วเลือดเราแดงแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วนี่แน่ไปก่อนหนึ่งตัว ไปอีกตัวหนึ่ง อีกตัวเดียวอุ้ยโดนมันก่อนเห็นไหมผมบอกแล้วมันน่ากลัวอยู่ไอหอกยาวเนี่ย ไอหอกยานเนี่ย มา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไปโดนอีก อุ้ยแย่ละ นี่สองตัวเลยเป็นไงล่ะ บอกแล้วไม่เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เป็นโอ้ยอย่า นี่ไป ไอ้ไปชาร์จด้วยจะชาร์จไปไหน โอ้ ไอ้ฮัตโตริจะล่วงแล้วเสร็จเราเสร็จเราเสร็จเรา เดี๋ยวไอ้ออเลียนจะล่วงนะฮะ จัดการออเลียนก่อน อุ้ย แล้วอาวุธก่อนอาวุธก่อนโอ้ย เดี๋ยวนะออเลียนออเลียน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ โดนกูว่าแล้ว โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ผมรัน มันชัดดาวไปแล้วเราไปแล้วเหลืออีก1 นาทีนะฮะดูซิเราจะชนะไหม ได้อยู่ได้อยู่10 แต้มแล้วตอนนี้เรานำไป10 แต้มแล้วนะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะมาลุมเราเพราะเราเลือดน้อยที่สุด ตอนนี้เหลืองแล้ว เฮ้ย จะอะไรล่ะ ไม่ได้หรอกอย่า แน่เอ้าชิบหายปล่อยท่าผิด เฮ้ย ต้องไปคว้าอาวุธในดงตีน <laughs> เพิ่งจะได้อาวุธมา มาบ้าแล้วอุ้ย อุ้ยเนี่ยแม่ไอ ดีนะว่าไอ้ลอเลียนตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
5, 4, 3,
เดี๋ยวเราชนะแน่นอนตอนนี้ แต้มเราเหลือ ชนะใสๆครับผมก็11 คะแนนโอ้ยเกือบโดนไอ้ลอเลียนตีตื้นไปแล้ว เปลี่ยนตัวมั่งนะเปลี่ยนตัวมั่งเอาตัวไหนดี นี่เพิ่งเล่นมานะตัวอะไรยังน้อยอยู่นะ ตัวไหนดีล่ะ เป็นตัวนี้ดีกว่า ไอ้ตัวนี้ไม่เคยเล่นเอาตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ไม่เคยเล่นนะ อาวุธที่เขาใช้นะครับจะเป็นพวกปืนใหญ่นะครับปืนใหญ่กับขวานนะเอาสีน้ำเงินนะสีนำโชค สัตว์มา นี่ คุยัง มาแล้วฮะ โอ้แคสเปียน2 ตัวนะจริงๆแคสเปียนนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
3, 2, 1, brawl!
แต่จริงๆแล้วตาม stat แล้วเนี่ยตัวเราเป็นตัวที่ damage เยอะที่สุดนะแต่เกราะเขาค่อนข้างบางนะ ไอ้แคสเปียน โดนเราแน่ นี่มาดิกลัวเหรอ กลัวเหรออุ้ย ต้องกลัวเหรอ ต้องกลัว ต้องโอ๊ย ต้องไม่เคยใช้อ๋อนี่ท่านนะ ไอ้นี่ มันไอเกมนี้มันกันไม่ได้นะ ต้องหลบกันอย่างเดียว ไอเราก็ไม่เคยเล่นตัว นี้ซะด้วย เกมนี้น่าจะแย่นะ อะไร ไหนวะ ไอ้นี่จะเป็นแต่ที่ใช้เป่าแล้วก็เรียกอาวุธมานะ จริงๆเป่าให้ชนอุ้ย ให้อุ้ย แย่แล้วเราตอนนี้เลือดเราแดงแล้ว มันน่าจะกระทืบเราตอนนี้นั่นไง มันกำลังไล่กระทืบเรา <laughs> ทุกคนกำลังหันเป้ามัน <laughs> โดนระเบิดเฉย ไอ้ผีบ้า แกต้องเจอ นี่แน่ ไอ้น้ำเงินนะไอ้น้ำเงินนี่แย่นะ เราต้องไปล่าไอ้น้ำเงินก่อน โอ้ย เราไม่รู้ท่ามันไหนตัว แม่งเอ้ย ท่านี้เกมนี้ท่าจะแย่นะ แม่งเอ้ยไม่โดนอีก เอา
Shut down.
ชัดดาวไปแล้วนะแต่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เรา ไปไกลๆ โอ้ เอาระเบิดไปแดกนี่แน่หนีก่อนอาวุธหมด เล่นตัวนี้ไม่เป็นแล้ว เฮ้ยอย่า อย่าโอ้โดนแล้วนั่นไงโอ้ยดีนะ เกมนี้ถ้าจะแย่จริงโอ้โห <laughs> พุ่งแบบไม่ต้องกระโดดกลับมาเลยนะ พุ่งเฮ้ยระเบิด เฮ้ยเราเล่นตัวนี้ไม่เป็นจริงๆอ่ะ แย่แย่แย่ตาหน้าแก้มือ ไปไกลๆ เอ้ย คะแนน-2แย่จริง แม่งหลบได้อีก
Five, 4,
ถ้ามันใกล้มากไอ้ตัวนี้
2, 1.
หือ
Player 3 wins.
<laughs> จบสวยจบสวย โอเคไว้แก้มือตาหน้านะ เปลี่ยนเอานี่ดีกว่า Queen Nine Queen Nine ไม่มีสีน้ำเงินนะเอาสีธรรมดา
Queen 9.
นี่เจออสรพิษงูจงไอ้ นี่แน่ โดน โอ้มีเลแมนนะฮะ วอลคอฟแล้วก็ ไอ
3, 2, 1, brawl!
ตัวอะไรวะ มันเหมือน โอ้ยตัวอะไรไหนวะเอาตัวอะไรข้างบน <laughs> หาตัวไม่เจอ เอ้าหยิบไปได้ซะงั้น มาดิ เกือบแล้วไหมล่ะกูเกือบแล้วไหมล่ะ โอ้ย แม่นจังวะ มา เฮ้ย ไอ้แมง ให้กูขึ้นก่อนเนี่ย มา โอ๊ย <laughs> อะไรกันล่ะเนี่ย ใครจะลงเป็นคนสุดท้ายครับเอ้ยใครจะลงเป็นคนแรกไม่ใช่เราแน่ อาจจะเป็นเราก็ได้ นั่นไงนั่นไง วอลคิลี่ตัวนี้มันจะร่วงแล้ว เราก็ต้องเล่นมันก่อน อุ้ยได้เลเมนได้คะแนนไปอุ้ยเราจะเป็นรายต่อไปแล้วนะ โอ้ย เอานี่ก่อน คาต้า ไอ้นี่มันรอเรา <laughs> ปิดทาง ไม่ได้แดกล็อก ไม่ได้แดกข้าล็อกไอ้หนู ไอ้เรแมนนะเรแมนจะล่วงแล้ว มานี่ ไอ้หนู เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว เรียบร้อยทั้งคู่เป็นไงล่ะเรียกว่า double kill double kill <laughs> กระเด็นเลย ไม่มานี่ นั่นผีบ้าโอ๊ย ว่าเอาชิบหายตกเอ้าอย่าซ้ำอย่าซ้ำ คนล้มเขาว่าอย่าซ้ำ นี่แน่แต่ไอ้นี่ไอ้อุ้ยไอ้นี่มันลอยซ้ำได้ อุ้ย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  ไม่โดนอีก เอ๊ หนีเก่งจริงๆ โอ้ยโดนเฉยเลย เกือบโดนเลยแมนแล้วกู นี่แน่อุ้ยเกือบโดนแล้ว ไม่สิเฮ้ย โดนเลยแมนซ้ำ บ้าจริง เราต้องได้แต้มจากไอตัวคิลลี่ก่อนนะอ้าวชิบหายเลแมนได้ตี ได้คะแนนของวาคิลลี่ไปแล้ว ไม่ได้แล้วเรานี่เรา แม่งเอ้ยมันหนีว่ะ
5, 4, 3,
แย่แล้ว
2, 1.
โอ้
Player 2 wins.
แพ้อีกแล้ว
Queen 9.
ต้องแก้มือต้องแก้มือ <coughs> มา เป็นยังไงกันฮะมันเป็นยังไงกันฮะไอเด็กกระโปรงพวกนี้ มาแล้ว
Three, two, one, brawl!
นั่นแน่จะมือเปล่าไหมล่ะ ได้อุ๊ยมันได้กว่าว่ะ เราได้ก่อนนี่แน่ นางนี่มันมีเคียว <laughs> มันยิงเรา บ้าจริง กระดานนี้ค่อนข้างจะสอยให้ ไปไกลๆค่อนข้างยากนะเนี่ยเรานำคะแนนอีกแล้ว คะแนนนำอีกแล้วแต่ว่า ยังบ้าเนี่ย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เอาคะแนนก่อนนะอุ้ย <laughs> หลอดเว้ย อะไรกันเล่า เฮ้ยไม่โดน มันต้องกระทืบกูแน่ <laughs> อย่า ไปไกลๆ เฮ้ย เฮ้ยโดนแล้วอุ้ยดีนะรอด นี่แน่นี่แน่ เอ้ยโดนเกือบโดนแล้วกู เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่อันตรายเอาไปไกลก่อน เอ้ยแม่งเอ้ยเอา อุ้ยว่าแล้วต้องโดนตอก โดนตอกเสาเข็ม <laughs> มันเอามองผิดตัว งานเข้าเลยกูทีนี้ ไปมองไอ้ตัวเขียวๆเหมือนกันเนี่ยนะ แม่งเอ้ยมันจะเกินไปนะ ลงไป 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 ได้อยู่ได้อยู่ลงไป ยังขึ้นมาอีกเหรอเอ้า มันไอ้นี่มันมาฉกคะแนนเราไปเฉย แย่จัง ไม่ได้ละไม่ได้ละนี่แน่ โอ้โหไม่ถึง แพ้อีกแล้วตอนนี้ ไปสิ โหยบักโอ้โห
Dominating.
แย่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 ตานี้แย่แย่แย่
3, 2, 1.
เดินมาเจอตัวสีเขียวเหมือนกันนะตาผมมองผิดตัวทุกตลอดเลย
Queen 9.
มา ผู้ชนะไปตาเดียวนะ บ้าจริง เราจะไม่ยอมนะฮะ เฮ้ยจนกว่าเราจะชนะอีกตาหนึ่ง <laughs> ทั้งวันก็ยังไหวอ่ะ มา
3, 2, 1, brawl!
เอาจริงหน่อยแล้วเอาจริงหน่อยแล้ว มาเลย เราต้องได้อาวุธก่อนนะตอนนี้เราสู้มันไม่ได้แน่นอนโห อ้าว ก็แก้วแก้วสิแก้วสิ แก้วสิแก้วสิ อะไรอะไร อุ้ยโดน ไม่นี่เป็นไงละมึงเป็นไงละมึง ล่วงไป นี่แน่มึงด้วยมึงด้วยลงไปด้วย มึงก็ต้องลงไปไปไกลๆเลย อย่าอย่าอย่า อย่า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 ขึ้นมา ลงไปลงไปเนี่ยเล่นทีไรในคะแนนนำตลอดช่วงแรกเนี่ย <laughs> แต่ท้ายเกมเนี่ยเละตลอด เหมือนมันจับทางเราได้นะอุ๊ยแย่จัง เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ่ะ เราเอาตรงนี้ก็ได้เว้ย เล่นอะไรกันเหรอ โอ้ยโอ้ย มันเกินไปแล้วนะอุ้ย <laughs> ไม่ถึง เอ้ย แย่แย่แล้วไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยเอาแล้วเว้ยคะแนนนำแล้วเว้ยเฮ้ย เอ้ยอุ๊ย <laughs> จริงๆเดี๋ยวแค่เลี้ยงให้ไม่ตายก็โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปจัดการตัวบน ไป โอเคคะแนนนำ มาแล้ว ได้เลิกได้เลิกได้เลิกได้ยาม ชนะสักที ไปไกลๆ ไปไกลๆ เฮ้ยอย่า โอเคคะแนนนำทิ้งขนาดนี้ก็ได้อยู่ ปลอดภัยอยู่ มันเป็นยังไง เอางูไป อุ้ยโอ้โหมันชิงคะแนนเราไปนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคะแนนเรานำอยู่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ โอ้ เออ ไม่โดนอีก เออนี่แน่ โอ้โห อย่าทำอย่างนี้กับข้าอย่าทำอย่างนี้ข้า เอาไอ้นี่มาฟาดข้าได้อย่างไร เอาชิบหายลืมไม่มีอาวุธ นี่แน่ระเบิดไปแดกระเบิดไปแดก
Dominating. 2, 1. Double knockout.
จบท่าไม่สวยแต่เราชนะนะ
Player 4 wins.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะก็กดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งกันไปด้วยนะเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ โอเคไว้มาจอยกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ Enjoy ครับผม